เพจ Facebook ค่ะ เข้าไปเลยที่ Adventure TAD ของเรา
รอกที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ก็คือเจ้ารอก Closer เจ้ารอกตัวนี้มีเข้ามา สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือเบอร์ สามพัน และก็เบอร์ หกพัน ก็เทียบเท่ากับรอกแบรนด์ดัง ใครที่ชอบ cast อินทรีนะครับ ตัวนี้เลยตรงงานแน่นอน ว่าใครที่จะไปตีชะโดปลาหมอปลาเก๋าทะเล หรือว่าจะไป jig ตัวนี้เหมาะเลย มีถุงผ้าใส่รอก มี diaphragm knob สำรองเวลายกขึ้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาบุพอดี นี่ก็เพิ่งแกะสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวนี้ดูนะครับนี่เป็นเบอร์ หกพัน ใครที่ชอบเกม light pop เกม popping ขนาดกลางสาย พี สาม พี สี่ ตัวนี้เหมาะมาก หรือบางคนจะไปตกปลาบึก ซึ่งใช้ขนาดสายเอ็นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปอนด์ตัวนี้ก็เหมาะใครที่ชอบ jig ชอบ cast ผมบอกได้เลยว่าเหมาะมากอ่ะคราวนี้เรามาดูถึงสเปคของเจ้า Closer ตัวนี้กันเบอร์ สามพัน นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ สิบห้า กิโลลูกปืน สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ตลับ ขนาดสายเอ็น ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้ สองร้อยหกสิบ เมตร ที่สำคัญก็คือเป็นระบบเดินหน้าทางเดียวนะครับไม่สามารถถอยหลังได้ระบบเปิดปิด bail arm นะครับดูครับแข็งแรงทนทานส่วนสเปคของเจ้าเบอร์ หกพัน กำลังเบรกอยู่ที่ สิบแปด กิโลเกียร์ สี่จุดเจ็ด ต่อหนึ่ง ลูกปืน สิบเอ็ด ตลับ แล้วก็บวกลูกปืนกันตีกลับอีกหนึ่งนะครับก็เป็น สิบสอง ความจุสาย ศูนย์จุดสามห้า ได้ สองร้อยแปดสิบ เมตร เป็นผ้าเบรกแบบคาร์บอนตัวนี้เป็นจานกดเบรกชิ้นบน พร้อมกับเป็นร่องกรีดเสียงในตัวด้วยนะครับผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกแบบคาร์บอน สาม แผ่น แล้วก็เป็นแผ่นโลหะอีก สอง แผ่น พร้อมจานกดเบรกที่อยู่ด้านบนฝาเบรกนี่ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าต้องการความแข็งแรง body ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมเกรดแข็งภายในผมได้ดึงเอาข้อดีของรอกแต่ละแบรนด์เป็นค่ายดังๆเนี่ยเอาบรรจุไว้ในตัวนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตรง body ตรงนี้ก็จะมีซีลยางตรงใต้โรเตอร์ ตรงนี้ก็จะมีซีลยางกันน้ำเข้าอีกในระดับหนึ่งถามว่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคงไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าอย่างเช่นว่าเราเอารอกไปแช่น้ำเนี่ยในรอกเนี่ยมันก็จะมีจุดต่างๆที่เป็นรอยต่อของรอกเนี่ยน้ำสามารถเข้าได้แต่ซีลยางที่เราออกแบบมาก็สามารถกันได้ในระดับหนึ่งก็ทำให้ท่านมั่นใจว่าสามารถเล่นกับงานน้ำเค็มโดยตรงได้เลย